ถ้าเอาจนติดไหมโอ้โคตรเยอะเลย
อืม โอ้ยอุ้ย นี่ โอ้ยนี่ เอาตีครับตีแล้วเอาเอา เอา เอาเตะง่ายครับเออเออ กูแทงได้ชิน ขางเป็นหู้เด้อบอกไปก่อน เชิญโอ้ย โอ้ย เอาเป็นว่าแค่นี้ครับ เราก็จบไปเพียงเท่านี้เวลามันจะยืดเยื้อ เออ
เอาเลยเอาเลยชื่นใจ มันได้ชีม้วน ถ้าเอาจนติดไหมโอ้โคตรเยอะเลย
อืม โอ้ยอุ้ยอุ้ยข้อโดนพี่เตะข้อข้อเท้าพับเลย เอาเอา เอา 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 เอาตีกันแล้ว อืมอืม เช่นมึงจะกัดหางกูบ่เช่น เต็มเด้ เอ้ยแทงเด้ อืม นี่ โอ้ยนี่ อ่าตีครับตีกันแล้วเอาเอา เอา ไอ้ เตะเออเตะครับด่าครับ ว่าเจ็บครับแหลกซ้ายขวาซ้ายขวาครับชื่นยกขวาใส่เตะครับ บัวไม่ยอม บัวเราไม่ยอมครับบัวไม่ยอมมอมแมมกันทั้งคู่เลยฮะไอชื่นไม่มอมแมมไงบัวเอาไปติดเขาเมื่อเช้านี่ อ๋อฮะอ๋อเตะถึงง่ายด้วยล่ะ อ่าจับหางเลยแล้วกัดเมื่อคืนนะมึงเอ้ย เอากูนอนแล้วลงชื่นนอนอ่อยครับ อืม อืม อ่า ชื่นอ่อยบัว อ้าว พี่มาจากไหนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ย
อยากเล่น
อย่างนี้ไปเลยไปเลยเอา เอามาซื้อนี่ก็ได้นี่มุมนี้เลย ง่ายๆนี่
พักไหนไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออไอ้ อ่า เอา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  พี่บุญหลายกำลัง เฮ้ยเฮ้ย อย่าไปตีกันอย่าไปสนใจคน เอ้ย บัวบานรู้สึกว่า ไม่สนใจไม่เห็นดอก เอ้ยจ่าเดม จะข่อยเข็นซอยเอาบอ เอ้ย ดูอะ ถ้าปล่อยถึงกันจะขนาดไหน <laughs> เฮ้ย เอา เอาทั้งวันนะครับท่านผู้ชม เอา เอาเตะง่ายนะครับเออเออ กูแทงได้ชิน ขางเป็นหู้เด้อบอกไปก่อน โอ้ลมก็แรงครับ อือ อือ โอ้บุหลายขยันมากเลย สุดยอด หนึ่งสอง เอ้ยโอ้โหมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพึ่งให้ เอาวางไว้นี่ก็ได้เพื่อนนี่มุมนี่นี่ ขี่ไปเลยเออนั่นแหละ อืม ชึบ ใจเย็นใจเย็นเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เฮ้ยดูเจของเราครับ เจใหญ่ซอยตันของเรานี่ บัวก็หันดากให้พอแล้วเออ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 ดูชื่นโกรธดิเฮ้ยเฮ้ย ชื่นอย่าชื่นนิสัย เออดูโกรธไม่ได้กินครับดูเออ เอาแล้วแต่ละตัว อ่า ไอ้บัวไม่ต้องให้หรอกสับปะรดอะ เอาไปกิน ให้ชื่นอะชื่นกินดี บางครั้งผมเรียกช้างว่า มันว่าอะไรผมต้องขอโทษนะครับเพราะมันเป็น สรรพนามที่สามนะ ไม่ได้มีเจตนาว่าร้ายอะไรเขาหรอก ก็พูดเหมือนเราพูดกันนะครับ อืม เอาไอ เออเอาให้เจก็ได้เอา ให้ไปเลยก็ได้เอา แล้วแต่พี่บัวไหลจัดให้เลย เชิญโอ้ย โอ้ย ไร เนี่ยเฉียดมัน เออให้กินแท้ๆยังทำใส่อีกดูดูดูระวังด้วย นี่เลย เอาชื่อไปตรงนี้ก็ลำบากอีกนะครับ เอาเจ๊ไปตรงนี้ก็ลำบากอีก เตะกับลูกทั้งวัน เออนี่นี่เปล่าคืน
งอใส่หยาเนาะไม่
ยังใส่ได้คือเก่าอ่ะ
เออ โอ้ชื่อไปตามมาคือครับไม่ให้แม่กินดอกแม่กินจนอ้วนแล้ว อ่า พอแล้วครับพอแล้วครับบุญหลายครับพอแล้ว ให้เจไว้ครับบุญหลายระวังด้วยบุญหลาย เด้อเด้อ ทำเก่งนะชื่อเราเนี่ย กินรวบหลับรวบหลับรวบหลับเนี่ยดูดู ไปฟ้องแม่เขาละ แม่บอก เออไปสอนเองเถอะ ขนาดแม่พูดได้ฟังเลยสองตัวนี้ ฉันขออยู่เงียบๆคนเดียวแบบ อบอวบ แห้งแห้งนะระวังเด้อระวังเด้อเอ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 อชื่อจ้องเลย บัวยังไม่ได้ทำใส่ขนาดนี้นะชื่อที่ ร้ายแรงรุนแรง โอ้บัวตกใจบุญหลายจับตูดบัว โอ้โหโอ้โห โอ้โห ควัน คนเก็บขยะผม
เป็นหยัง
โอ้ มาหันมันลง
เออบ้านนี้มันลม
โอ้ มันสั่น
อยากจะถามว่าของตัวเองนี่เก็บดีขนาดนี้ไหมครับ คือมารอบนึงก็เสร็จแล้วจานเอ็มอ่ะ เออหลาก็จะไป
ให้บุไหล
บุญหลาจะไป
บุไหลทำมา
ดึงออกฮะ ดึงไปข้างหลังนู่น
เออปอดไปปอดไปปอดไป ไปเทไปมา อย่าง เดี๋ยวหลอกหลอกเยอะอะไรเออแล้ว
อืม ตื่นมานะครับคลิปก็เป็นคลิป เดิมๆนะครับแต่ว่าขอบคุณแฟนคลับที่ดูคอนเทนต์ว่าเราอยู่กับช้างทุกวัน ดูการเป็นอยู่ของช้างทุกวันว่าเอ๊ะวันนี้เป็นอะไรบ้างช้างเป็นยังไงอะไรยังไง นะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามสนับสนุน นะ ขอบคุณมากๆเลยนะ อ้าว กินละต่างคนก็ต่างอยู่ตัวใครตัวมันนะไม่มายุ่งกัน ดีมากเลย ช้างบ้านนี้นะ อืม อืม ขาดเอาเบิ่งอะไรขาดเอาเบิ่ง เข้าไปเลยตอนนี้ ชื่นอึเป็นยวงแล้ว กินสับปะรด ข้อดีหรือว่าข้อเสียไม่รู้ครับทำให้อึติดกันครับ ไม่ค่อยเป็น อึออกมาดีอยู่แต่มันจะติดกันยาว เอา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  เออ อืม กินไปอย่า แกล้งกันอย่าตีกันกินไป อืมไอชื่อมัน กินอร่อยมากครับกินแล้วแบบ กินแล้วแบบอย่าแกล้งเขาด้วยนะทั้งกินทั้งแกล้งเขา ชื่นเลย เจ๊เรานี่ กินแบบสวยๆสวยๆเลย โอ้โหบาเรากินแบบ โพสท่าหน่อย โพสท่าหล่อๆโอ้โหโอ้ นึกว่าคนจะเข้าไปเขา เออขยะเนี่ยเราเอาไปใส่พวกต้นไม้เป็นการกบหน้าดินที่ดีมากเลยนะครับ กบความชื้นหน้าดินที่ดีมากเป็นปุ๋ย แล้วกบหน้าดินได้ดีมากนะยังมีการโค้งหัวใส่เขานิดนึงอีก โอ้ ส้มขี้ดื้อเลย เจ๊ เจ๊ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ให้ลูกได้สุดยอดมากครับ ดี เอ็น เอ นักเลงฮะ เจ๊บอกวันนี้ขออยู่สงบสงบในมุมนี้ โอ้โห นี่ไงชื่นพูดแล้วก็ขี้ขาดักเลย นี่ กิน สับปะรดเยอะนะครับ เหมือนกับกินทางมะพร้าวหรือว่ากินอะไรเงี้ย นะฮะจะจะเป็นประมาณนี้แหละขี้ขาดัก ขี้ขาดักจะเป็นภาษา อะไรดีขี้ขาดักอ่าฮะเป็นยวงเลย แต่เราเห็นเขากินได้เรามีความสุขนะลุบลับลุบลับลุบลับอยู่ อืม อืม ครับช่วยกันเก็บกวาด เก็บกวาดขยะนะฮะ ไอชื่นมันมาทำไมข้างหลังเนี่ยฮะ อืม มากวนคนไอ้นี่เนี่ย อืม นี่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  อืม กินแล้วห่วงน้องนะ อย่าไปแกล้งน้อง เออเสียงเจ๊กินสับปะรดตบตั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 บ อืม เจ๊ของเรา อ้วนตึ๊บครับ เอาเป็นว่า วันนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพียง เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ